มันสนุกครับ มันเป็นการหลอกลวงที่ พระเอกเขาคิดแผนมาอย่างดีนะครับ แล้วก็ แบบทุกๆ อย่างเขาเตรียมงานอย่างดี เลือกเฟ้นตัวละครที่มาอยู่ในทีมหลอกเป็นอย่างดีนะครับ เพื่อจะมาหลอกไอ้เจ้า คนหน้ามนคนนี้นะครับ คนหน้ามน ครับผมสนุกแน่นอนครับ
เรียกว่า cast แต่ละคนคือแบบได้ดังใจเลยใช่ไหมพี่
ได้ดังใจสุดๆครับ ผมถือว่าได้ใช้โควต้าโชคดีในชีวิตไปอีกหนึ่งครั้งกับทีมนักแสดงทีมนี้นะครับ ได้ร่วมงานกับทุกคนเป็นโชคดีของผมมากๆเลยครับ ทุกคนทำได้ดีมากจริง ๆ ครับ
ณเดชน์ค่ะ กับหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นประสบการณ์ที่ดีของผมมากๆเลย ขอบคุณพี่เมธขอบคุณ GDH ขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆนักแสดงทุกคนเลยครับ ผมรู้สึกว่าผมแบบ ได้ประสบการณ์ที่ดีมากๆ แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองได้ทดลองอะไรใหม่ ๆ รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งที่เราได้ก้าวเข้าไปในกองหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับ ก็กลับมาขึ้นรถทีก็จะคุยกันทีว่าวันนี้แบบมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในกองถ่าย ซึ่งมันมีแต่เรื่องดีๆ แล้วก็มีแต่ความสุขมีแต่คุณค่าดีที่เกิดขึ้นครับผม
ในความ challenge มันเป็นตัวเรา ด้วยถูกไหมคะ
ก็มีส่วนด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบพี่เมฆก็จะให้ลองอะไรแปลกๆใหม่ๆตลอดเวลา ซึ่งมันก็ทำให้เราได้ทลายขีดจำกัดของตัวเองไปมากขึ้นกว่าเดิมอีกอะไรประมาณเนี้ยครับ
ณเดชน์
ณเดชน์อีกคนนึงครับ อันนี้เป็นพี่ชายณเดชน์ครับ ครับผม จริงๆ เรื่องนี้เหมือนจะง่ายนะครับ มันเป็น comedy อย่างที่เราเคยคุ้นเคยมาก่อน แต่ว่าโอ้โหกลายเป็นงานยากแบบที่คาดไม่ถึงเลยครับ มีอะไรหลาย ๆ อย่างในหนังที่ผมต้องซ้อมนานมากครับ ก็เดี๋ยวรอไปดูแล้วกันครับโคตรท้าทายมากครับท้าทายมากครับครับ
อ่ะเฟิร์น
ไม่ระวังด้วย
เฟิร์นเป็นไงบ้าง
ดีค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆอย่างที่บอกเป็น character แบบที่หนูไม่ถูกไหมว่าเป็นแบบที่หนูไม่เคยเล่นมาก่อนค่ะ ก็น่าติดตามแล้วก็สนุกมาก มันดีทั้งระหว่างทางแล้วก็ผลลัพธ์ค่ะ
เฮ้ย พูดดี
การมาเล่นกับไอ้คนหล่อคนนี้ล่ะคะน้องใบ
เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะพี่แบร์เป็นคนตั้งใจมากเฟิร์นก็แบบสบายๆให้พี่แบร์ lead นำไปทั้งเรื่องค่ะ
ดี
อ่ะตรงไปตรงมาไง ก็เรื่องจริงป่ะ
เออใช่จริง
ค่ะ น้องโมนน้องแบร์
ครับ
หนุ่มหน้ามน
อ๋อ ก็สนุกครับ คือเรารู้สึกว่าตอนอยู่ในกองมันสนุกมากอะแล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นหนังที่ปิดท้ายปี ที่จะมอบความสนุกให้กับคนดูได้แบบเต็มที่มากๆครับ
พี่แหม่มครับพี่แหม่ม
พี่แหม่มครับ
ไม่เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นนางเอกค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวดูในหนังก็ได้
ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ เพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกในชีวิต ไม่เคยเล่นหนังใหญ่มาก่อนเลย ก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานกับน้องๆ นักแสดงมืออาชีพ แล้วก็ผู้กำกับ100 ล้าน 300 ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนไปดูหนังเรื่องนี้กัน เพราะว่าน่าจะสร้างเสียงหัวเราะ แล้วก็ช่วยให้หลาย ๆ คนยิ้ม แล้วก็หัวเราะได้อย่างมีความสุขปลายปีนี้ค่ะ
กับ character ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ภูมิใจมากภูมิใจมากและดีใจมากที่ได้เป็นครูนงนุชนะคะเพราะว่า เราได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนตลอดชีวิตการแสดง เพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรที่ท้าทาย แล้วก็ถามว่าง่ายไหมไม่ง่ายเลย มีหลายอย่างที่มันซับซ้อนแล้วก็แบบ ค่อนข้างจะยากซะด้วยซ้ำแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากค่ะ
พี่แม่ค่ะตัวพี่เมธเองแล้วก็นักแสดงก็ทำเงินทำรายได้มาเยอะมากหลายคนจับตามองเรื่องรายได้มากตรงนี้เราคาดหวังหรือว่ามองยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ผม สิ่งที่คาดหวังสิ่ง แรกจริงๆนะครับมันไม่ใช่เรื่องรายได้หรอกนะครับมันก็คือเรื่อง ที่พวกเราก็เป็นคนทำหนังทั้งรวมถึงทีมงานและนักแสดงครับก็ตั้งใจทำงานแล้วก็อยากให้คนได้มาดูได้มารับความสุขจากหนังอย่างเต็มที่อะครับ แล้วก็ คิดว่า เท่าที่เราถ่ายกันมาบรรยากาศระหว่างทางมันสนุกสนานแล้วก็ ถึงวันนี้ 95% แล้วครับอยู่ในห้องทำเสียง ผมดูกี่รอบก็ยังคงสนุกแล้วก็รู้สึกดีกับมันอยู่นะครับคิดว่า คนที่ไปดูอ่ะจะได้รับความสนุก แน่นอนแล้วก็ ผมว่ามีความสุขนะกับหนังเรื่องนี้นะครับอยากให้ไปชมกันนะครับ
อ่ะให้สักคนหนึ่งเป็นตัวแทนฝาก
น้องใบ
พี่ใบเฟิร์นฝากดีกว่า
พี่แบ
โอเคก็
ฝากให้มาสนับสนุนหนังไทยหน่อย
ได้ครับเราก็ เป็นตัวแทนของอ้ายคนหล่อลวงนะครับผมนักแสดงทีมงานทุกคนก็อยากให้คนไทยทุกคนนะครับผมได้มามีเสียงหัวเราะกันในภาพยนตร์เรื่องอ้ายคนหล่อลวง3 ธันวาคมนี้เป็นต้นไปครับรับรองฮาทุกโรงแน่นอนครับถ้าไม่ฮานะครับทำยังไงดีครับ
จะไปดู
ดูไปเรื่อยๆไม่มีไม่ฮาค่ะฮาแน่นอนไม่มีไม่ฮาค่ะ
ต้องดู จนจบ ไม่มีฮาแน่นอน ไม่น่าเล่นเลย ครับผม
ก็นอกจากหนังของเรานะครับก็อยากให้กลับมาดูหนังไทยกันนะครับหลังจากที่ หนังห่างโรงไปนานนะครับแบบหนังไทยทุกเรื่องก็อยากให้กลับมาสนับสนุนกันนะครับก็เป็นแบบอยากให้คนดูได้มาอุดหนุนหนังไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ